ไม่ต้องห่วง
เอาไปที่เราให้เราเหรอ
แอร์รถบริษัทนี้สามารถซื้อวีโก้ได้คันหนึ่ง เพราะแอร์รถคันนี้700,000รวมอยู่แล้วนะเราจะไม่ทำการตัดเครื่อง
เขาซื้อขนมจีบมาแล้วตอนหยิบไปบอกเลยเหลือ
นะค่าน้ำมันไม่แพง
เขาก็ซื้อขนมจีบเหมือนกัน เยอะเลยอ่ะ
เปิดได้เต็มที่ตอนนี้พี่โบเขาจะมีน้ำเย็นๆมาให้นะครับคราวนี้ดูเป็นหรือยังในส่วนของเจดีย์
ไปกินได้กินหมด กิน ซื้อมากี่บาทเนี่ย ซื้อได้มาตั้งเยอะ
ทรงต่างๆนะครับเราเห็นเจดีย์ยอดมุม12เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมอย่างที่พี่บอกครับถ้าดูไม่ออกดูหน้าพี่โบไว้
เขาชอบหลัวมากกว่า
นะพี่โบจ๋า <laughs> เหลี่ยมเยอะเลยนะครับเดี๋ยววัดต่อไปจะเป็นในส่วนของวัดหน้าพระเมรุ
นั่งนานๆแบบได้เหรอ
นะครับซึ่งวัดแห่งนี้
อยากนั่งแบบนานๆ
เป็นเพียง
เหมือนเลยอ่ะ
วัด ไม่กี่วัดที่ไม่ถูกพม่าเผาทำลาย
เขาบอก
นอกนั้นเหลือแต่ซากเหลือแต่ฐานเท่านั้น
มันนั่งไปแบบ เฮ้ยมึงทำมึงเนี่ย
นะครับเหตุที่วัดนี้ไม่ถูกทำลาย
มันหายได้แต่มันดูไม่ได้
เพราะหนึ่งเลยครับ เป็นที่ตั้งทัพของพม่า
อมไปแล้วค่อยเคี้ยว อมไปแต่มันดูไม่ได้แต่มันไม่ดีดีหรอก
เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ตั้งปืนใหญ่และยิงตูมตูมตูมเข้ามา
น้ำไหมคะ
ตรงบริเวณพระราชวังโบราณ
น้ำไหมจ๊ะ
มาเมา
ใครรับน้ำส่งแก้วเลย
นะฮะ และที่สำคัญวัดนี้เคยมี
เรื่อง
แหล่งประวัติศาสตร์สำคัญโดยเฉพาะ
เพื่อนไม่เอาไม่หรอไม่เอา
ตอนช่วงปี 2101